ครับผม ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาตรงประเด็นเลย วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหัวข้อเรื่อง รากหญ้าไม่มีจะกินนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และเป็นผู้แทนเกษตรกรนะครับหน่อเดียว ของแท้แน่นอนผมก็เป็นเกษตรกรของแท้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อผมเป็นเกษตรกรและตัวแทน เกษตรกรแล้วผมก็จะมาสะท้อนเรื่องเกษตรกรไม่มีจะกินรากหญ้าไม่มีจะกินแล้วครับวันนี้ ขออนุญาตนะครับ ผมขออนุญาตฝากไปถึงท่านประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่า ผมจะสอนเศรษฐกิจท่านประยุทธ์นะครับ ผมสอนว่าเศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยมันมีเครื่องยนต์อยู่สี่ตัว เอาไปเร็วๆเลยง่ายๆตรงประเด็นเลยปากครึ่งจมูกครึ่ง ตัวที่หนึ่งคืออุตสาหกรรม อุตสาหกรรมเนี่ย เราเป็นฮับเป็นดีทอยแห่งเอเชียทำอุตสาหกรรมยานยนต์ส่งออกทั่วโลก ปรากฏว่า พอท่านประยุทธ์ปฏิวัติปั๊บ ยึดอำนาจปึ๊บพวกอเมริกันเขาก็ตาเหล่เขาก็บอยคอต เขาก็ตัด จี เอส พี ก่อนจะตัด จี เอส พี เขาก็เล่นเล่นงานเรื่องประมงสินค้าประมงเทสามเทสี่ก่อนตกลงประมงเรือประมงก็จอดลอยทะเล จากริมทะเลแล้วก็ เจ้าของเรือประมงก็ เรียกร้องให้รัฐบาลมาซื้อเรือประมงแล้วก็ไม่ได้ขายสินค้าทางประมงตกลงเงินที่รายได้จากการขายสินค้าประมงศูนย์ไม่ได้แล้ว ต่อมาพวกอังกฤษก็น่าเบื่อหน่ายเขาบอกว่า เอ้ยมะพร้าวกล่องเนี่ย ไปเอาลิงมาขึ้นต้นมะพร้าวไม่ซื้อดีกว่าตกลงมะพร้าวก็ไม่ได้ขาย ไอ้นี้พวกต่างชาติแถวยุโรปอเมริกาเขาบอยคอต ต่อมาอุตสาหกรรมเมื่อมันตัด จี เอส พี ปุ๊บ ไม่มี สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีศุลกากรก็ขายของแพงขายของไม่ได้ก็ไม่ได้ได้ส่งออก เมื่อไม่ได้ส่งออกก็ไม่ได้เงินเมื่อไม่ได้เงินก็มีรายได้ไม่มีรายได้คนงานก็ตกงานเป็นหลายล้านพี่น้องก็เห็นประชาชนก็เห็นทั่วไป ไม่มีเมื่อตกงานแล้วก็ไม่มีงานทำไม่มีรายได้กลับไปอยู่ บ้านนอกบ้านนา อะไรทำนองนี้ หมดทางทำมาหากิน เอาละ เริ่มเริ่มสะดุดแล้วเริ่มสะดุดแล้วอุตสาหกรรม ชิ้นส่วนยานยนต์ต่างๆอะไรต่างๆนานาเลิกหมดสุดท้ายเกาหลีไปก่อน ไอ้ซัมซุงบอกว่าไปดีกว่าโว้ย ไปเวียดนามดีกว่าเพราะว่าอเมริกามันอวยเวียดนามมันก็ไป พอซัมซุงไปพาโซนิกพานาโซนิกไปตาม พอพานาโซนิกไปญี่ปุ่นบอกทนไม่ไหวแล้วแบบเนี้ยไปแล้วเวียดนามไปหมดแล้วตกลงอุตสาหกรรมพังพินาศรายได้ไม่มี เราจะเก็บภาษีจากรายได้การส่งออกไม่มีแล้วจบสวัสดี ประยุทธ์จำไว้ อุตสาหกรรมพังแล้ว เครื่องยนต์หลักตัวที่สองที่จะขับเรื่องเคลื่อนก็คือ การท่องเที่ยว การท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนเป็นสามเป็นหนึ่งในสามของ จี ดี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โอ้โห มีเงินเยอะแยะเป็นกอบเป็นกำเข้าประเทศ มีงานทำพวกเต้นดิสโก้ พวกขายเบียร์ขายเหล้า happy ขายอาหารต่างๆนานาโอ้ยภูเก็ตหาดใหญ่สมุย พัทยาเกาะช้างไปทั่วมั่วไปหมด happy ปรากฏว่า ตอนนี้เป็นศูนย์กักตัวหมดเข้าไม่ได้ จากสี่แสนเกือบสี่แสนล้านบาทกลายเป็นศูนย์บาทประยุทธ์จำไว้ เครื่องยนต์ตัวที่สามภาคเกษตร แต่ก่อนรัฐบาลรูปหล่อยางราคาหนึ่งร้อยแปดสิบโก้เลย ข้าวสมัยที่ผมเป็นเด็กขนาดใช้ควายไถนามันยังส่งออกอันดับหนึ่งพม่าอันดับสองพม่าอันดับหนึ่งไทยอันดับสองเดี๋ยวนี้หลุดลุ่ยสู้เวียดนามไม่ได้สู้อินเดียไม่ได้ แล้วก็ไม่มีนโยบายประกันรายได้ไม่มีการ จำนำข้าวหรือจำนำพืชผลทางการเกษตรไม่มีสตังค์อะไรพอที่จะขายได้แล้วประเทศไทยสำหรับพวกเกษตรกรหิวโหยไปทอดแหหาปลาระบบนิเวศก็พังหมดแล้ว เออลูกหลานที่ส่งไปทำงานต่างจังหวัดกรุงเทพเมืองใหญ่ๆ ก็ติดก็ติดโควิดบ้างกลับมาบ้านบ้างตกงานบ้างกลับมาไม่มีรายได้แล้ว ผมถามว่าจะแก้ยังไง เครื่องยนต์ตัวที่สี่ ตัวสุดท้าย คือการใช้จ่ายภาครัฐ เก็บเงินภาษีตั้งงบประมาณสามล้านล้านบาทกว่าๆมันต้องมีส่วนหนึ่งกลับไปสู่ประชาชนเพื่อกระตุ้นรายได้เพื่อการสร้างงานเอาส่วนหนึ่งไปให้เขาทำมาหากินเอื้อประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรแรงงานมีงานทำแล้วก็จะได้มีกำลังซื้อไปซื้อ ข้าวซื้อของได้แวดกลับคืนมาหมุนเวียนเปลี่ยนไปกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมา มีแต่ถอนขนห่าน นโยบายเก็บภาษีถอนขนห่านอย่างท่านรัฐมนตรีธีรชัย ได้พูดเมื่อกี้เนี่ย โครงสร้างภาษีน้ำมัน ขายกัน ลิตรหนึ่งสามสิบกว่าบาทไปแล้วสิบเจ็ดบาทกว่าสิบแปดบาทค่าภาษีรัฐบาลเป็นพ่อเป็นแม่ประยุทธ์ นะประชาชนเป็นลูกอะไรที่มันจะยากลำบากคุณลดลงมาให้เขาอย่า อย่าลำบากยากเข็นผูกคอตายอะไรทำนองเนี้ย แต่พี่เล่นถอนขนห่านจะโปะนู่นโปะนี่ขึ้นค่าไฟนู่นนี่นั่นทำอะไรที่มันยากลำบากยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆเรื่อยๆ เออเป็นอย่างนี้ก็เป็น เมื่อการใช้จ่ายภาครัฐไม่ได้ ไม่มีที่ไปสู่เกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนมีแต่มุ่งหน้าไปไปลงทุนเมกะโปรเจกต์ รถไฟฟ้าบนดินใต้ดินแม็กเลิฟเออโมโนเรลสี่เลนแปดเลน มุดหน้ามุดหลัง ทางด่วนยกระดับ อะไรทำนองนี้ แล้วรัฐมนตรีมันก็ไปคุยอยู่แถวแถวซอยทองหล่อ เรื่องโครงการเมกะโปรเจกต์หมื่นล้านอะไรทำนองนี้มีแต่เรื่องบ้าๆบอๆแล้วประชาชนจะเป็นยังไง ไอ้แบบเนี้ยคิด เขาไม่คิดถึงประชาชนรากหญ้าเลย แล้วมันจะขับเคลื่อนยังไงคราวนี้สรุปผมขอถามเลยประยุทธ์ สุดที่รัก ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยคุณจะแก้ยังไงคุณเป็นนายกอ่ะ คณะรัฐมนตรีคุณจะแก้ยังไงทำยังไงการท่องเที่ยวมาทำยังไงอุตสาหกรรมเดินหน้าไปได้เพื่อจะได้ ภาษีรายได้ทำไงเกษตรกรจะได้ขายพืชผลทางการเกษตรแรงงานมีงานทำ แล้วเก็บภาษี happy ending พอไปพอมาผมไม่ได้มุ่งหวังว่าจะดีเลิศประเสริฐศรี เอาแค่พอไปพอมาก็พอ คุณมีมาตรการอะไร ผมถาม คุณทำมาแถลงข่าวบอกประชาชนให้ประชาชนแบบผมเนี่ยให้ชื่นใจด้วยว่าเออวันนี้รัฐบาลจะทำแบบนี้แบบนู้นมีมาตรการนี้เพื่อช่วยเกษตรกรมีมาตรการนี้เพื่อช่วยอุตสาหกรรมมีมาตรการนู้นมาตรการนี้เพื่อช่วยการท่องเที่ยว เออเออ คุณออกมาบอก ที่ผมฟังมานานแล้วเหมือนขี้เหมือนขี้ฟันรอฟังอยู่เพราะฉะนั้นผมถึงออกมาไล่คุณไง เพื่อเห็นแก่ประเทศชาตินี้คุณประยุทธ์คุณไปซะเถอะ คุณออกไปเลย คุณไม่ต้องห่วงพวกสลิ่มทั้งหลายคุณไม่ต้องห่วงว่าถ้าประยุทธ์ไปแล้วใครจะมาเป็นนายกโอ้ย ถ้าประเทศไทยไม่มีคนจะเป็นนายกรัฐมนตรียุบประเทศไปเลย เพราะฉะนั้นผมก็ขอฝาก ถึงประยุทธ์จันทร์โอชาเอาง่ายๆตรงประเด็นแค่นี้ขอบคุณครับ